ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีสรุปสถานการณ์เหตุการณ์แผ่นดินไหวในพื้นที่จังหวัดลพบุรี พร้อมเน้นย้ำให้ส่วนราชการทุกภาคส่วนเฝ้าระวังเตรียมความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเมื่อประสบสาธารณภัยโดยทันที นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเปิดเผยว่า ตามที่กองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติแจ้งว่า เมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 เวลา 13:20 น.ได้เกิดแผ่นดินไหวบนบกขนาด 8.2 ความลึก 10 กิโลเมตร จุดศูนย์กลางอยู่ที่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาที่ละติจูด 21.682 องศาเหนือ ลองติจูด 96.121 องศาตะวันออก กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรี ได้ติดตามสถานการณ์แผ่นดินไหวในพื้นที่อย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง โดยสรุปผลกระทบความเสียหายที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ซึ่งจากการเกิดแผ่นดินไหวในครั้งนี้ทั้ง 11 อำเภอของจังหวัดลพบุรี ในส่วนพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรีได้แก่โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช มีการอพยพผู้ป่วยเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 ในเวลา 14 นาฬิกาและในเวลา 17 นาฬิกาเคลื่อนย้ายผู้ป่วยกับหอผู้ป่วยปกติแล้ว พบรอยร้าวที่ชั้น 5 เป็นห้องผ่าตัดอาคารเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งมีทีมวิศวกรโยธาสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรีเข้าตรวจสอบแล้ว เป็นรอยร้าวเดิมสามารถใช้งานตึกได้ปกติ ในส่วนของโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากอาคารสูงเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกาและในเวลา 17 นาฬิกาเคลื่อนย้ายผู้ป่วยกับหอผู้ป่วยปกติแล้วสำหรับในพื้นที่อำเภอชัยบาดาลบ้านหมี่โคกสำโรงพัฒนานิคมโคกเจริญสะโบดหนองม่วงท่าวุ้งท่าหลวงและอำเภอรำสนธิได้รับรู้แรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวในพื้นที่เบื้องต้นไม่มีความเสียหายด้านโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์ได้ตรวจสอบเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เบื้องต้นไม่มีความเสียหายตรวจสอบความปลอดภัยของตัวเขื่อนตามหลักวิศวกรรมแล้วมีความมั่นคงปลอดภัยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรีได้ดำเนินการสำรวจอาคารความมั่นคงแข็งแรงของอาคารตึกสูงเกิน 3 ชั้นในพื้นที่จังหวัดลพบุรีแล้วเสร็จประมาณ 40% ของทั้งหมดไม่พบความเสียหายของอาคารและไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนอกจากนี้แขวงทางหลวงลพบุรีที่ 1 แขวงทางหลวงลพบุรีที่ 2 และแขวงทางหลวงชนบทลพบุรีได้ตรวจสอบเส้นทางคมนาคมทุกสายทางในพื้นที่จังหวัดลพบุรีสะพานลอยสะพานแล้วเสร็จประมาณ 40% ของทั้งหมดไม่พบความเสียหายของเส้นทางทั้งนี้การดำเนินการและการให้ความช่วยเหลือจังหวัดลพบุรีโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรีร่วมกับอำเภอทุกอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรีแขวงทางหลวงลพบุรีที่ 1 แขวงทางหลวงลพบุรีที่ 2 แขวงทางหลวงชนบทลพบุรีสำรวจความเสียหายเบื้องต้นแล้วและสั่งการให้ข้าราชการเตรียมความพร้อมในที่ตั้งเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์แผ่นดินไหว เตรียมความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือประชาชนพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์สื่อสารข้อมูล ให้ประชาชนลดความตื่นตระหนกทุกช่องทางต่อไป ขอขอบคุณภาพข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี และคุณประสิทธิ์อ่ำทองผู้สื่อข่าวพิเศษช่องเจ็ดสี รายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาสีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ